และคู่หมั้นของเจฟเบโซส เรื่องนี้ไม่ธรรมดา ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาระหว่างที่พวกเรากำลังพักผ่อน บางคนกำลังสนุกสุดเหวี่ยงกับการเล่นน้ำแต่รู้ไหมคะว่ามีเรื่องมากมายเกิดขึ้นกับโลกเรา มีเรื่องอะไรบ้าง YUUMIN จะเล่าให้ฟังค่ะ เรื่องแรก โครงการ Blue Origin ได้ส่งผู้หญิงล้วนขึ้นไปบนอวกาศ นับว่าเป็นเที่ยวบินหญิงล้วนครั้งแรก นำโดยคนดังอย่างเคที่เพอร์รี่และคู่หมั้นของเจฟเบโซส เจ้าของ Amazon พากันบินขึ้นไปเหนือโลก 96 กิโลเมตร นานถึง 11 นาที และก็กลับมาลงจอดสำเร็จ เรื่องที่ 2 อิรักถูกพายุทรายถล่มหนักที่สุดในรอบปี โดยท้องฟ้าทั้งผืนเปลี่ยนเป็นสีส้ม ถนนโล่ง สนามบินปิด ผู้คนเกือบ 4,000 รายเข้าโรงพยาบาล และ UN ก็ได้ออกมาเตือน ว่าอิรักคือหนึ่งในประเทศที่เปราะบางอันดับ 5 ของโลกทำให้เกิดทรายกินเมือง น้ำและอาหารขาดแคลน เรื่องถัดมาคือมาลดีฟได้แบนพาสปอร์ตของอิสราเอล เพื่อประณามสงครามในกาซาและรัฐบาลมาลดีฟได้ออกกฎหมายใหม่ โดยระบุว่าห้ามผู้ถือพาสปอร์ตของอิสราเอลเข้าประเทศ ถึงแม้การออกกฎหมายครั้งนี้จะกระทบรายได้จากการท่องเที่ยว แต่หลายคนก็มองว่านี่คือการแสดงจุดยืนแห่งมนุษยธรรม เรื่องถัดมา คนยุโรปแห่ดูไลฟ์กวางมูสอพยพ ของรายการ The Great Moose Migration จากประเทศสวีเดน การไลฟ์ครั้งนี้กลายเป็นปรากฏการณ์ Slow Tea สุดฮิต ด้วยการทำไลฟ์สดเรียลไทม์แบบ 24 ชั่วโมง เพื่อดูเหล่ากวางมูสอพยพ เชื่อว่าสามารถลดความเครียดได้ จนบางคนลางานเพื่อมาดูสัตว์เดิน และเรื่องสุดท้ายท้ายสุด คือการที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง เยือนประเทศอาเซียนเพื่อต่อต้านภาษีทรัมป์โดยการบินเยือนเวียดนามมาเลเซียกัมพูชา เพื่อทำสัญญาเซ็นข้อตกลงกับประเทศดังกล่าว เป็นการชูกลยุทธ์รวมพลังเล็กต้านยักษ์เพราะห่วงสมดุลระหว่างจีนกับสหรัฐ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีเรื่องไหนที่เกิดขึ้นระหว่างสงกรานต์ลองแชร์ให้ฟังหน่อยนะคะ